ขอบคุณสปอนเซอร์เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับวันนี้ เชลซีอาร์เซนอลว่ายังไงเอเจนต์ยันตายาฟิโก้พร้อมชิ่งอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม โดยบริคาโดนะผมเชอริเปอร์นะฮะนายหน้าของทางนิโคลัสตายาฟิโก้แบ็กซ้ายดาวดังของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะฮะคอนเฟิร์มตัวนักเตะเองอยากจะย้ายทีมอย่างแน่นอนอยู่แล้วหลังจากซีซั่นนี้พร้อมโบมีหลายสโมสรอยากจะได้ตัว โดยทางบริคาโดเชอริเปอร์เอเจนต์ของทางนิโคลัสตายาฟิโกนะฮะแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลเอเรดิวิชีฮอลแลนด์ยืนยันมาว่านักเตะในความดูแลของตนนั้นเตรียมเก็บข้าวของอาบราทินโยฮันครัมฟอารีนาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเชื่อกันว่าตายาฟิโกนะผมกำลังได้รับความสนใจจากสองสโมสรในศึกฟุตบอลอังกฤษอย่างเชลซีและก็อาร์เซนอลขณะที่บาร์เซโลน่ายอดสโมสรแดนกระทิงดุนะฮะก็กำลังจับตาดูสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดเช่นกัน โดยเขาได้บอกว่าเรากำลังคิดเรื่องการย้ายทีมให้กับตายาฟิโกอยู่เราได้ตกลงกับอังอาแจ็คแล้วว่าเขาจะย้ายทีมในปีนี้ หลังจากที่อยู่กับสโมสรมาสองปีครึ่งถ้าฟุตบอลกลับมาแข่งขันกันได้ตามปกติกันอีกครั้งการย้ายทีมก็อาจจะเกิดขึ้นก็เป็นได้มีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวของนักเตะนะฮะแต่เราก็ต้องรอดูสถานการณ์มาว่ามันจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้างกับวงการฟุตบอลบ้างหรือเจอวิกฤตการณ์โรคระบาดอะไรไหมผมไม่บอกหรอกนะว่าตอนนี้เรากำลังคุยกับสโมสรไหนบ้างเพราะมันจะมีปัญหาต่อการเจรจาและตัวนักเตะเอง เดลิสตาร์นะผมสื่อชื่อดังของอังกฤษนะฮะได้อ้างคำพูดของทางเชอริเปอร์ไว้ขนาดนี้เลยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าตัวเขาจะทำเช่นไรในอนาคตของเขา เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เชื่อผมดิเบรวิฟแนะสิงห์บลูคว้าฮาเวิร์ดเหมาะกับคูตินโญ่ซะมากกว่านะ โดยฟรองก์เบรวิฟนะผมตำนานกองหลังของเชลซีและก็ทีมชาติฝรั่งเศสวัย ห้าสิบสอง ปีออกโรงแนะนำให้อดีตต้นสังกัดถอนสมอจากฟิลิเป้คูตินโญ่แล้วเบนเป้าหมายไปที่นะฮะไคชฮาเวิร์ดแข้งทีมชาติเยอรมนีดีกว่าไหม โดยทางคูตินโญ่นะผมเพลย์เมเกอร์ชาวบราซิลวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้ย้ายจากบาร์เซโลนาไปสู่บาเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะฮะแต่ดูเหมือนว่าเสือใต้จะไม่ใช้ออปชั่นดังกล่าวหลังจบฤดูกาลนี้ ส่วนทางฮาเวิร์ดวัย ยี่สิบ ปีคนนี้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทางไบเออร์เบเวอร์คูเซ่นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว โดยล่าสุดนะผมเรวิฟแนะนำทีมเก่ามาว่าหากเราพูดถึง chelsea กับคูตินโญ่แล้วผมคิดว่าพวกเขาควรหันไปมองนักเตะอย่างฮาเวิร์ดซะมากกว่าแข้งรายนี้ควรได้มาเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยเร็วที่สุดเพราะเขามีพรสวรรค์เหลือล้นจริงๆนี่นะครับก็เป็นการพูดถึงนะฮะว่าจะเอาฮาเวิร์ดกับทางคูตินโญ่นะฮะให้เลือกฮาเวิร์ดดีกว่าเพราะว่าดูแล้วคูตินโญ่นั้นอายุการใช้งานก็ค่อนข้างจะสั้นนะฮะแล้วก็ตัวเขาก็เหมือนกับว่าเล่นไม่ค่อยออกแล้วเพราะฉะนั้นเอามาก็ไม่ค่อยคุ้มค่าตัวสักเท่าไหร่นัก เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จูเวนตุสดาวลูกวาวเอเจนซี่ชี้ chelsea อาจยอมขายจอร์จินโญ่ก็เป็นได้ โดยทำเอาจูเวนตุสมีความหวังขึ้นมาทันทีนะฮะเมื่อชูเอาซานโตสนายหน้าของทางจอร์จินโญ่ห้องเครื่อง chelsea ชี้นักเตะอาจจะถูกสิงห์บลูนั้น หลังจบซีซั่นนี้เพราะมีอีกสองสโมสรยักษ์ใหญ่ตามล่าแข้งในความดูแลของตนอีกด้วย โดยทางซูเอาซานโตสเอเจนต์ของทางจอร์จินโญ่นะฮะตัวกลางตัวเก่งของทาง chelsea สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษเชื่อมาว่าสิงห์บลูนั้นอาจจะยอมพิจารณาขายตัวนักเตะหลังจบฤดูกาลนี้ถ้าหากได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง โดยทางจอร์จินโญ่นะผมกำลังมีข่าวเกี่ยวโยงกับทางจูเวนตุสอย่างหนักเลยเนื่องจากกุนซือมาริซิโอซารีต้องการที่จะร่วมงานกับทางดาวเตะทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบแปด ปีคนนี้อีกครั้งซึ่งล่าสุดซานโตสก็ชี้มาว่ามีความเป็นไปได้ที่ chelsea นะผมจะยอมปล่อยตัวนักเตะออกจากถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ก็เป็นได้ ถ้าคุณถามผมว่าซารีชอบจอร์จินโญ่หรือเปล่านั้นผมก็คงจะตอบว่าใช่แน่นอนอยู่แล้วก็เพราะพวกเขาเคยร่วมงานกันมาก่อนไงที่นาโปลีและก็ chelsea แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถพูดอะไรได้เพราะยังไม่มีการพูดคุยกับใคร จอร์จินโญ่นะผมยังเหลือสัญญาอีกสามปีและก็กำลังทำผลงานได้ดีกับทาง chelsea แต่ถ้ามีข้อเสนอเงินที่น่าสนใจเพียงพอเข้ามาดีลก็อาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็เป็นได้แล้วมีสองสโมสรระดับท็อปของยุโรปนะฮะติดต่อเข้ามาหาผมซึ่งไม่ใช่สโมสรจากอิตาลีอีกด้วยเอเจนซี่ของจอร์จินโญ่นั้นได้กล่าวนะฮะ ทั้งนี้จอร์จินโญ่ซึ่งย้ายมาจากนาโปลีเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ลงเล่นให้กับ chelsea นะฮะไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด นัดทำได้ทั้งหมด เก้า ประตูกันเลยทีเดียวโอ้โหนะผมงานนี้จอร์จินโญ่นะฮะก็เริ่มจะกลับมาเนื้อหอมกันอีกครั้งนะผมก็ต้องรอดูว่าทีมที่ว่านั้นเพิ่มขึ้นมาจากสโมสรอื่นนั้นเป็นทีมไหนกันแน่ที่สนใจในตัวเขานะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เผื่อไว้ก่อนปูด chelsea เรเซซุสโคโรนาจากเปอร์โตเสริมทัพหากพลาดซันโช โดยสโมสรฟุตบอล chelsea แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษนะฮะเล็งที่จะเดินหน้าคว้าตัวเซซุสโคโรนาตัวรุกริมเส้นทีมชาติเม็กซิโกวัย สิบเจ็ด ปีจากทางเปอร์โตมาร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่จะถึงนี้หากพวกเขาพลาดซิลตัวเจดอนซันโชวันเดอร์คิสจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตามการรายงานของเดลิสตาร์นั่นเอง โดยรายงานจาก Daily Star ที่ผมระบุว่าแม้ว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะต้องการที่จะคว้าตัวซานโชคนนี้มาร่วมทัพแต่พวกเขาก็ต้องเจอกับคู่แข่งอย่าง Manchester United เพื่อนร่วมลีกซึ่งกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวดาวรุ่งชาวอังกฤษคนนี้ไปครองจึงทำให้สิงห์บลูนั้นต้องมีแผนสำรองนั่นเอง โดยสื่อดังกล่าวระบุว่าโคโรนานั้นมีมูลค่าเพียง ยี่สิบหก ล้านปอนด์เท่านั้นรวมทั้งยังสามารถประจำการตำแหน่งวิงแบ็กได้อีกด้วยเช่นกันนอกจากนี้รายงานดังกล่าวยังชี้เป้ามาอีกว่าอินเตอร์มิลานกับทางเซบีย่านั้นเคยได้ตามจีบดาวเตะเม็กซิกันรายนี้ด้วยนะฮะในช่วงที่ผ่านมา เป็นว่างานนี้นะผมต้องเลเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะเผื่อเกิดไม่ดีไม่ร้ายนะผมเราก็ต้องเอาคนเนี้ยมีโอกาสที่จะเข้ามาเสริมทัพในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะฮะถ้าเกิดว่าเราพลาดซันโชนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ของดีมีก็ต้องใช้ไปหน่อยเซ่เชลซีเมินเซนฮาคิมี่พร้อมดันดาวรุ่งแจ้งเกิดเต็มตัว โดยสโมสรเชลซีทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับยกเลิกความสนใจในตัวของอัฟรามฮาคิมี่ฟูลแบ็กของชาวเรอัล มาดริดนะฮะที่กำลังโชว์ฟอร์มไม่ดีกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยสัญญายืมตัวโดยคาดกันว่าพวกเขาพร้อมจะใช้งานริชเจมส์ดาวรุ่งของทีมแทนตามการรายงานจาก The Atlantic นั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ทีมสิงห์บลูนะให้ความสนใจแบ็คขวาของทีมราชันชุดขาวซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในการลงมาเล่นกับทีมเสือเหลืองในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยสัญญายืมตัวสองปีโดยกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้นั่นเอง โดยรายงานข่าวระบุว่าเชลซีพร้อมจะเปิดการเจรจากับมาดริดนะฮะเพื่อทุ่มเงินจำนวนกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งเป็นเป้าในค่าฉีกสัญญาในการดึงตัวฮาคิมี่คนนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามแผนการเสริมทัพของผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะผม The Atlantic นะฮะสื่อชื่อดังของอังกฤษระบุว่าทีมสิงห์ตะครามเชลซีจะเลิกให้ความสนใจฟูลแบ็กรายนี้โดยพวกเขาพร้อมจะหันมาให้โอกาสริชเชมกองหลังดาวรุ่งของทีมที่ฤดูกาลนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ โดยเจ้าหนูนะผมเจมเนี่ยถูกแลมพาร์ดดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของทางเชลซีในฤดูกาลนี้และก็มีการพัฒนาฝีเท้าอย่างรวดเร็วและได้ลงสนามให้กับทีมไปแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด นัด และก็เป็นคู่แข่งในการแย่งตำแหน่งนะฮะแบ็คขวากับเซซ่าอัสริกวยต้ากัปตันทีมอีกต่างหาก โดยกุนซือแฟรงค์ได้บอกว่าฟูลแบ็กวัย ยี่สิบ ปีคนนี้จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมได้ในอนาคตทำให้เขายกเลิกการล่าตัวฮาคิมี่และหันไปทุ่มเงินเสริมทัพในตำแหน่งอื่นแทน เป็นว่างานนี้นะผมฮาคิมี่คนนี้ก็ปัดตกไปนะฮะเพราะว่าทางเชลซีนั้นสนใจที่จะใช้นักเตะดาวรุ่งของตัวเองแทนแบบนี้สิครับเขาเรียกว่าทำถูกแล้ว เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สิงห์บลูสนใจเบนบรามาของเบนช์บอร์ด โดยมีรายงานมาว่าเชลซีได้ติดต่อกับทางซาอิกเบนบรามาศูนย์หน้าชาวแอลจีเรียนเพื่อดึงตัวพวกเขานะผมร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์จากแบรดฟอร์ดอยู่นั่นเอง โดยดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้เข้าร่วมทีมในแชมเปี้ยนชิพโดยย้ายมาจากนิสในปี สองพันสิบแปด ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมกับเดอะบีชนั่นเอง โดยจากการรายงานของรากาเซต้าเดโรสปอร์ตนะฮะ เชลซีได้ติดต่อกับทางเบนเบรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขายิงไป สิบ ประตูทำ แปด แอสซิสต์ได้จาก สามสิบสี่ นัดในแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้ โดยแบรดฟอร์ดได้ผมจ่ายไปทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเบนเบรมานะฮะกลับมาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด นั่นเอง เป็นแต่ว่างานนี้เชลซีก็ยังออกล่าตามเคยนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับดริงค์วอเตอร์ไม่เสียใจที่ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มา โดยทางแดนนี่ดริงค์วอเตอร์นะเผยมาว่าเจ้าตัวไม่เสียใจนะฮะที่ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมเชลซีในปี สองพันสิบเจ็ด ตามการรายงานของไรเซสเตอร์เมอร์คิวรีนะฮะ โดยแข้งวัย สามสิบ ปีคนนี้เป็น key man ของทีมจิ้งจอกสยามตอนที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะฮะแต่ไม่สามารถกลายเป็นกำลังหลักของทีมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้รวมถึงช่วงเวลาที่ถูกยืมไปเล่นให้เบิร์นลีย์และก็แอสตันวิลล่าอีกด้วย อย่างไรก็ดีนะครับเมื่อมีการจัดการกิจกรรมการถามตอบผ่านอินสตาแกรมของเจ้าตัวดริงค์วอเตอร์คนนี้ก็บอกว่าตัวเองไม่เคยเสียใจเลยที่ย้ายมาโดยเขาได้บอกว่าผมพยายามจะไม่เสียใจนะแต่ผมต้องเรียนรู้ หลังจากผมย้ายมาจากเลสเตอร์หลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้เพราะอะไรบางอย่างนั้นแต่ผมต้องให้โอกาสมันอยู่เสมอดริงค์วอเตอร์นั้นยังได้เผยประสบการณ์ระหว่างที่ถูกยืมไปเล่นให้เบิร์นลีย์ในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งเขาได้ลงเล่นไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นในช่วงเวลาสี่เดือน โดยเขาได้บอกว่ายากมากเลยนะผมคาดหวังว่าจะได้วิ่งบ้างฝึกซ้อมอย่างหนักและก็ได้ลงเล่นเขากล่าวถึงช่วงเวลาที่เล่นในเทิร์ฟมัวนั่นเอง แลมพาร์ดมีแนวทางนะฮะที่ชัดเจนและก็เชื่อมั่นในทีมของเขาโดยทีมเชลซีมีขุมกำลังที่ดีและก็มีสปิริตที่ยอดเยี่ยมเลยนะนี่นะครับก็เป็นการพูดถึงนะฮะดริงค์วอเตอร์คนนี้ไอ้หนุ่มขี้เมาคนนี้นะผมของทางทีมเชลซีที่ตัวเขาเองเขาบอกว่าไม่เสียใจเลยที่ย้ายมาอยู่เชลซีนั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ